ค่ะคุณผู้ฟังสวพ91คะวันนี้เรามากันที่สนามกีฬาบุญญจินดานะคะวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะก็มีการมาทดสอบวิถีกระสุนนะคะเป็นแก๊สน้ำตาให้สื่อมวลชนได้ติดตามกันนะคะว่าหลังจากที่มีการยิงออกไปแล้วเนี่ยจะสามารถทำอันตรายร่างกายของทางผู้ชุมนุมได้หรือไม่ค่ะ
เมื่อยิงแล้วมันจะอยู่ในปืนนะครับไม่ลอยไปด้วย ตอนนี้ครับผมได้เตรียมทีมงานที่สำหรับยิงสาธิตอยู่ทางด้านซ้ายของพวกท่าน นะครับเนี่ยสามารถทำอันตรายต่อคนได้ไหมเวลาถ้าเกิดสมมติไอ้แท่งนี้มันไปกระทบคนเนี่ย เดี๋ยวหลังจากสาธิตแล้วครับ ใกล้เคียง ลงมากาอากาศพอดีเมื่อกี้สังเกตได้ นะครับสังเกตควันนะครับควัน นะถ้าผู้ชุมนุมอยู่ตรงนั้นเนี่ยควันก็จะพัดอะไรต่างๆประมาณนี้ นะ ครูเชิญเลยครับครูเอาปืนมา
อันนี้ก็เป็นลูกกระสุนที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ
เนี่ย นี่ผมใส่ปลอกเปล่าไปนะเนี่ยคือถ้าสมมติถ้าเรายิงเนี่ย เวลาเรายิงไปแล้วปลอกอยู่อย่างนี้ปลอกไม่ตามไปด้วย นะครับเรา reload ก็ดึงออก แล้วก็เอา
เนี่ยเรายิงเนี่ยอย่างที่ ตัวท่านรองเขาบอกนะเราก็พยายามเนี่ยยิงเนี่ยเพื่อไม่ทำอันตรายกับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะเพียงแต่ต้องการรักษาความสงบเรียบร้อยแค่นั้น
แล้วขอสอบถามค่ะในตัวของปืนอันนี้ค่ะกระสุนเนี่ยต้องใช้กับแก๊สน้ำตาหรือสามารถใส่กระสุนชนิดอื่นได้ด้วย
คืออย่างนี้ครับถ้าคิดว่าเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดในโลกนี้ตอนนี้เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมี40มิลลิเมตรก็คือ M79 อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่อันนี้คือขนาด38มิล ยิงระเบิดไม่ได้และไม่มีบริษัทไหนทำแบบระเบิดออกมาไม่มีฮะ อย่างน้อยคือ40มิล อันนี้คือแค่38แล้วก็คุณจะเอาลูก M79 มาใส่ก็ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งสังเกตนะฮะข้างในเป็นลำกล้องเกี่ยงไม่มีเกลียว นะไม่มีเกลียวแต่ถ้าเป็นเครื่องยิงระเบิดมันจะมีเกลียวเพราะว่ามันต้องการให้ ตรงกับเป้าหมายที่เราต้องการยิง
ให้เห็นนะฮะว่าจริงๆแล้วการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนี่ยเราได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยในการควบคุมฝูงชนจริงๆนะฮะก็เป็นเครื่องมือเนี่ยที่ได้รับอนุมัติตามมติครม.นะฮะซึ่ง เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ย ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ แล้วก็อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ผมเอาให้ดูปลอกหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นปลอกที่เราใช้ในการฝึกอบรมในหน่วยให้ดูว่าลักษณะของปลอกเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงอันนี้เนี่ยก็จะนำมาให้ดูไอ้ลูกกระสุนแก๊สเนี่ยที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันจริงๆนะฮะเดี๋ยวนักข่าวก็จะได้ดูว่า ลักษณะของที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก่อนยิงเป็นยังไงหลังยิงแล้วเป็นยังไงนะฮะแล้วลักษณะเนี่ยความรุนแรงนะฮะของกระสุนเนี่ย แบบยิงนะฮะแก๊สแบบยิงเนี่ย